นี้จะมา พาชมผลงานนะ เรียกเป็นงานตอไม้นะ ก็คือเป็น เอามอสปลอมนะ ใช้มอส เทียมนะ ติดต่อเหมือนจริงมากเลยนะ มองไกลๆนะ มองไม่ค่อยออกเลยนะ ก็ติดตอไม้พวกนี้นะ ก็ทำพวกไม้ปงไม้ปลอมนะ เป็นการประดับนะ ชิ้นงานนะ มีหลาย หลายชิ้นที่ จะทำแล้วทำไม่เสร็จนะ อย่างนี้คือจะทำเป็นนาฬิกานะ ไปเจาะรูแล้วนะ แต่ก็คือ รูมันเล็กไปหน่อยนะ ยังไม่มีตัวขยายนะ อุปกรณ์ไม่พร้อมนะต้องรอสั่งมาเพิ่มนะ จะเอาทำเป็นนาฬิกาติดผนัง แขวนได้แล้วก็ ตัวนี้ก็คือ เหมือนเป็น ติดผนังได้นะแขวนหมวก หรือจะทำเป็นอะไรโชว์ก็ได้นะ อย่างตัวนี้ ก็ นี่อันนี้สวย มันเป็น กรอบกระจกนะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นกรอบกระจกได้นะเป็นกรอบรูปก็ได้นะ มีหลายตัวนะมีหลายชิ้นนะที่แบบว่า ดูแล้วมันน่าจะไปทำอะไรได้หลายๆอย่างนะ อย่างพวกชิ้นเล็กๆพวกนี้ก็ ไปประดับติดต่อได้นะก็เหมือนอย่างชิ้นนี้ ชิ้นนี้ก็คือก็เหมือนตัวนี้นะ ใช้ ปืนกาวยิงติดนะ แล้วก็ปิดด้วยมอสเทียมนะ เพื่อไม่ให้เห็นรอย กาวก็ยังมีให้เห็นอยู่นะยังเก็บรายละเอียดได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะ แต่ก็พยายามจะเก็บให้มัน คือต้องรอตกแต่งอีกนะ อันนี้คือเพิ่งทำเมื่อคืนนะ มีหลายตัวเลยน่าสนใจอย่างตัวนี้ แต่ทำเมื่อคืนก็คือมองไม่ค่อยเห็นนะก็ยังพอมองเห็น กาวอยู่เนาะ พอมองเห็นนะ ก็ต้องมาประดับตกแต่ง กันใหม่นะ นี่ก็คือตั้งอย่างนี้ได้เลยนะ สามารถเอา ตั้งโชว์นะ เป็นงานโชว์ครับ ประดับโต๊ะออฟฟิศนะแปลกแหวกแนวไม่ค่อยเหมือนใครแล้วก็ มีชิ้นเดียวในโลกนะครับ คือคุณไปหาซื้อมันก็ ไม่มีนะไม่เหมือนนะ แต่ชิ้นก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะอย่างตัวนี้ก็ สวยนะ ก็เอา ชิ้นนี้ เหมือนไอ้พวกนี้นะ มาติดไอ้ตรงนี้ด้วยนะ ชิ้นนี้สวย นะ สวยมากนะ สวยมาก ราคาแต่ละชิ้นก็ไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากันนะ ไม่เท่ากันนะ ก็จะไปขายที่ตลาดจตุจักร 2 มีนบุรีนะ ใครสนใจก็ไปหาเดินซื้อกันได้นะ ชื่อร้านกาลเวลานะ แต่ก็ยังไม่มีป้ายชื่อร้านนะ เพิ่งจะขายนะ วันนี้ว่าจะไปลงที่ร้านนะ เอาวันแรกนะ อันนี้คือส่วนน้อยชิ้นเล็กนะ ชิ้นใหญ่ยังมีอีกนะ รอเพื่อนมาก่อนนะ เดี๋ยวจะไปลงร้านวันแรกนะ ก็สวยงามนะ